<laughs> เฒ่าแก่ซื้อว่าหยังก่อนเฒ่าแก่ นะ
อืม
เฒ่าแก่ซื้อว่าหยังก่อน
แก้เลียน
เฒ่าแก่เลี้ยน ปลาเลี้ยนครับปลาเลี้ยน
บ้านหัวหนอง
บ้านหัวหนอง
อืมหัวหนองแวง
หัวหนองแวงอำเภอศรีสมเด็จครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ด โอ้ดูเฒ่าแก่มาคุมงานครับวันนี้ เฒ่าแก่เลี้ยน ขับโดยลูกชายครับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวใหม่ล่าสุด เครื่องกัดก็ใหม่แกะกล่องครับ ผิวกินเก๊กยังไม่หมดเลยครับ บ้าคือแลนหันแต่ว่า เอช บี หนึ่งสามห้า รหัสของเครื่องอัดคูโบต้าครับ รถลากจูงโดยสี่สิบครับ L สี่สิบ
สาวงามวัดที่
โอ้ย เท่าแก่ว่าลูกสาวสวยอัดฟรีครับ นมใหญ่อัดก้อนละห้า <laughs> นมเล็กอัดก้อนละยี่สิบ ว่าไปดิ <laughs> หยอกครับหยอก โอ้จวดเลยครับเครื่องใหม่ๆวิ่งเอาวิ่งเอาครับ ดูตัวลากจูงครับนี่ออกแบบมาใหม่ครับ เป็นก้ามปูยกขึ้นยกลง ไม่ได้ลากจูง อยู่ข้างล่างครับ ทำใส่เป็นก้ามปูครับ ต่อกับแขนยกหางครับ โอ้ สูงเท่า ไหนล่ะ เท่าขี้โพผมเลยครับ ก้อนใหญ่อยู่นะครับ อัดแน่นดีครับ สร้างรายได้ได้ดีครับอาชีพอัดฟาง โอ้แป๊บเดียวครับ อัดก้อนครับ ห่วยว่าแมนเรียน <coughs> โอ้ย เรียนเกียร์สองกับตายบ่เนี่ย ตกโปกตกโปกเลยครับ ส่วนในเรื่องราคานี่ก็ต้องสอบถามไปยัง ผู้จัดจำหน่ายนะครับผมก็ไม่ทราบครับว่าราคาเท่าไหร่ครับ เครื่องอัดฟางของคูโบต้าครับ รุ่นนี้นะครับ รถก็ใหม่ครับเครื่องอัดฟางก็ใหม่ครับ หมดแล้วครับ แปลงนี้ อ่ะเดี๋ยวเจอกัน ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชม เพราะว่าอัดเสร็จแล้วครับ โอ้ได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย แม่งเอ้าทางนี้ทำไมไม่ลงร่องเออ โอ้ไถไปเลยดิ <laughs> คือจวดนะวะ ลงไปเลยวะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม สำหรับที่นี้คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ